สวัสดีค่ะ ฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสนธยาสำเภาทองค่ะ จากภาควิชาส่งเสริมและนิเทศศาสตร์เกษตร คณะเกษตรกำแพงแสนค่ะ วันนี้ก็จะมาพูด แลกเปลี่ยนความรู้ในหัวข้อเรื่อง Blockchain เกี่ยวกับทางด้านการเกษตรนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า Blockchain คืออะไรเนาะ Blockchain คือโครงสร้างระบบเครือข่ายที่เป็นเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลธุรกรรมของสมาชิกภายในระบบนะคะ โดยที่โครงข่ายเนี่ยจะมีลักษณะเป็นคล้ายๆกับใยแมงมุมที่เก็บข้อมูลธุรกรรมต่างๆ อย่างเช่นการโอนเงิน การสั่งซื้อสินค้า หรือการถ่ายโอนทรัพย์สิน สินทรัพย์ชนิดต่างๆ โดยที่ไม่ต้องผ่านตัวกลาง เช่นสถาบันการเงินหรือว่าพ่อค้าคนกลางนะคะ พูดง่ายๆ Blockchain ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่นำมาซึ่งความปลอดภัย น่าเชื่อถือโดยที่เราไม่ต้องอาศัยคนกลางเชื่อมต่อระหว่างผู้ผลิตและผู้บริโภคนะคะ ทีนี้เราจะมาดูประโยชน์ของ Blockchain ทางด้านการเกษตรจะสามารถมีประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ ด้านแรกด้านที่1ก็คือมีความโปร่งใส สามารถตรวจสอบย้อนกลับทุกฝ่ายได้ ตั้งแต่ผู้ผลิตผู้บริโภคนะคะ อันที่2ก็คือไม่สามารถเกิดการทุจริตได้นะคะ เพราะว่าข้อมูลพวกนี้ข้อมูลที่ใส่ลงไปใน Blockchain เนี่ยจะไม่สามารถถูกปลอมแปลงหรือสับเปลี่ยนได้นะคะ ด้านที่3 ประโยชน์ด้านที่3 ก็คือเมื่อธุรกรรมเนี่ยหรือสัญญาถูกจัดเก็บอยู่ในรูปของข้อมูลแล้ว ข้อมูลเหล่านั้นก็จะมาประมวลผลเพื่อให้สัญญาหรือธุรกรรมเหล่านั้นเนี่ยทำได้อัตโนมัติ แล้วก็ไปประยุกต์ใช้กับรูปแบบอื่นๆ เช่น แจ้งเตือนเมื่อสัญญากำลังจะหมดอายุให้ผู้ผลิตสามารถไปต่อสัญญาต่อได้นะคะ ด้านที่ 4 ประโยชน์ด้านที่ 4 ก็คือ เมื่อธุรกรรมหรือว่าสัญญาเหล่านี้ไม่ต้องมีตัวกลาง ก็สามารถประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย ในด้านต่างๆที่เกิดขึ้นได้นะคะ ทีนี้เราจะมาประยุกต์การใช้ Blockchain เพื่อการแก้ปัญหาทางด้านการเกษตรในอนาคตนะคะ ด้านแรกเรื่องความปลอดภัยทางด้านอาหารหรือว่า Food Safety นะคะ เราจะนำเอา Blockchain เนี่ยเข้ามาใช้ในระบบการผลิตอาหาร เพื่อให้แน่ใจว่าอาหารที่ส่งตรงถึงมือผู้บริโภคนะปลอดภัย เราจะทดสอบยังไงก็คือการใช้ Blockchain เนี่ยจะมีคุณภาพแล้วก็สามารถตรวจสอบสินค้าได้ทำให้ผู้ผลิตอาหารยักษ์ใหญ่เกิดการแข่งขันสร้างมาตรฐานความปลอดภัยทางด้านอาหารให้มากขึ้นนะคะ ด้านที่ 2 ด้านระบบห่วงโซ่อุปทานนะคะ เราจะใช้ Blockchain เข้ามาช่วยกระจายรายได้สู่เกษตรกรให้อย่างเป็นธรรมมากขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าเกษตรกรและผู้บริโภคเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลการซื้อสินค้าระหว่างกันได้โดยตรงนะคะ ลดการพึ่งพาอาศัยร้านค้าปลีกหากสมาชิก หรือว่าเกษตรกรเนี่ยสามารถแปรรูปสินค้าก็สามารถขายให้กับผู้บริโภคได้โดยตรง ตัดตัวกลางบริษัทแปรรูปอาหารไปได้นะคะ เราก็จะลดค่าใช้จ่ายด้าน ผู้ตัวกลางได้นะคะ ด้านที่ 3 คือด้านปัจจัยการผลิตทางด้านการเกษตรนะคะ Blockchain จะเข้ามาช่วยในระบบการซื้อการขาย และสามารถตรวจสอบที่ไปที่มาของปัจจัยการผลิต โดยการสแกนบาร์โค้ดของผลิตภัณฑ์ที่เราทำการซื้อขายเนี่ยผู้ซื้อหรือผู้บริโภคเนี่ยก็จะทราบได้ทันทีว่าสินค้าเหล่านั้นเนี่ยถูกต้องตามที่เขาออเดอร์ตามที่เขาสั่งไปหรือไม่นะคะ ด้านที่ 4 เราจะไปพูดถึงเรื่องระบบการจดทะเบียนที่ดินบ้างนะคะ Blockchain เนี่ยสามารถ บันทึกข้อมูลการถือครองที่ดิน การเช่าที่ดิน การซื้อการขายที่ดินทำให้เกิดความโปร่งใสในการซื้อขายหรือเช่ากันระหว่างผู้ให้เช่าและผู้เช่าได้อย่างสมบูรณ์ ลดการโกงหรือลดการ ฉ้อโกงได้อย่างที่ทำได้ยากขึ้นนะคะ อันที่ 5 ก็คือด้านการเบิกจ่ายเงินอุดหนุนนะคะ Blockchain เนี่ยจะเข้ามาทำให้ระบบการส่งมอบและการจ่ายเงินอุดหนุน จะช่วยให้เกิดความโปร่งใสมากขึ้น แม้ว่าขั้นตอนการสร้างเครือข่ายเนี่ยมันจะซับซ้อนมากนะคะ แต่ว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็จะต้องมาอยู่ร่วมกันอยู่ใน Blockchain แต่ก็ไม่ทำให้ว่าระบบนี้จะสามารถเกิดขึ้นไม่ได้นะคะ ทีนี้จะมายกตัวอย่างให้ดูนะคะ สมมติว่าอย่างประเทศอเมริกาเนี่ยเขามีการรายงานว่าเขาใช้ Blockchain ในการจัดการการขายผลผลิตถั่วเหลืองให้กับประเทศจีน โดยที่บอกว่าระยะเวลาในการทำธุรกรรมเนี่ยลดลงจากเดิม 2 สัปดาห์เหลือแค่ 1 สัปดาห์เท่านั้น หรือว่าจากประเทศ ฟิจิเองก็นำ Blockchain เข้ามาใช้ในการติดตามแหล่งที่มาของปลาทูน่าที่ขายให้กับร้านค้าและผู้ซื้อเนี่ยก็สามารถตรวจสอบการย้อนกลับที่ไปที่มาของปลาได้อย่างโปร่งใส ลดปัญหาจากการทำประมงแบบผิดกฎหมายได้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันก็ขอจบการแลกเปลี่ยนข้อมูลเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ